ลุงเรียกมาเลยก็ได้ครับ
ไม่ผมอยากรู้ความคิดพวกคุณเฉยๆครับ
ที่เกิดมาผมก็ต้องขอโทษนะครับแต่ผมไม่รู้จะรับผิดชอบยังไงอะเอาจริงผมเล่นกับ JK ผมก็คิดว่าไม่ไหวอยู่แล้วครับรู้อยู่แล้วครับว่ายังไงก็ไม่ไหว
หรือว่าใครในแก๊งสั่งว่าไม่ต้องเข้าก็ไม่ต้องเข้าอะไรเงี้ย
ไม่อันนั้นไม่มีใครสั่งครับ
ก็คือไม่เข้าแล้วมึงเข้ามาพร้อมกันได้ไงวะวันหนึ่งอะ ไม่มีใครสั่งจริงเหรอ
เงียบไป
อะไรวะอะไรของพี่อะ
สนุกผมชอบนะเล่นกับพวกคุณคุณด่ามันเดียวคุณด่าทีเท่ากับสร้างเสียงหัวเราะให้ผมนะรู้ป่ะเขาบอกจะให้เรา คนละล้านใช่ไหมคุณมีเท่าไหร่นะ29คนก็29ล้าน
ไม่ใช่ครับผมหมายถึงคนเกินครับลุง
เอาคนเกินเหรอ
ใช่ครับคนเกิน
4 ล้านอย่างเงี้ยเหรอ
เรียกคนเกินมันเรียกคนเกินก็มีคน
ครับ
ขอโทษด้วยครับลุง
เซตแรกที่ไม่อยู่25เรียกออกมาดิ
อะไรนะครับ
คนที่เกินมามันก็ออกมาเลย
พี่จออยู่ปะ
เรามาเปลี่ยนวิธีการเล่นสุดกันดีกว่า ผมว่าสนุกกว่าเยอะเลย ผมกำลังสนุกนะเอาจริงๆเนี่ยวันเนี้ยเพิ่งมาสนุกเนี่ยวันก่อนดีน่าเบื่อจัดเลยนะ เอาป่ะสนุกดี
ลองผม
คุณก็เก่งเนี่ย
บัตรประกันมันไม่เหลือแล้วครับจริงๆ
ไม่เราไม่ต้องใช้บัตรประกันไง เราไม่ต้องใช้เลยผมก็ไม่ใช้
พวกผมน่าจะไม่ไหว
ด้วยทุกคัน เอาแบบเท่าๆกันอะของเท่าๆคุณมีเกาะอะรวมกันทั้งหมดอะ100 ตัวผมก็จะเหลือ100 ตัวเหมือนกันสนุกสนุกลองมาล่ะ มันจะมันอะ
พวกผมก็ตอนนี้มันก็แบบ มีแบบแก๊งที่จะรอเสียบอยู่ครับ
ไม่มีเดี๋ยวผมเคลียร์ให้หมดเลยพวกรอเสียบอะ
มันไม่ไหวจริงครับลุง ยังไงก็ต้องขอยอมครับ
ผมกำลังสนุกเลยอะวันเนี้ยแบบเป็นอะไรที่มันมากอะผมอยากโดนอุ้มเอ๋อมากเลยนะรู้ปะตั้งแต่ตีมาเนี่ยผมอยากโดนแบบเนี้ยเลยอะ feel แบบแม่งโคตรมันอะเวลาโดนแบบ โดนคนอุ้มเอ๋อแล้วแบบโดนแบบทั้งแก๊งอย่างเงี้ย เชื่อมันโคตรหนุกอะ ผมโคตรชอบเลยนะเว้ยแบบว่าที่แม่งสู้ไม่ได้อะ
คือพวกผมหาวิธีลองเล่นกับ JK เยอะแล้วครับแบบยังไงก็สู้ไม่ได้ครับ ทั้งที่เล่นบนตึกหรืออะไรก็แล้วแต่ มันสู้ไม่ได้จริงครับ ที่ผมหาวิธี
2-3 วันแรกนี่ผมเบื่อผมจะหลับเลยนะผมนอนเล่นทุกวันเลยอะ แต่ว่ามีวันเนี้ยวันเดียวอะที่ผมแบบอยากต่ออะอยากไปต่ออะ จริงๆอันนี้พูดจริงๆอยากไปต่อมากเลยอะ
น้องๆมันไม่ไหวแล้วครับลุง
มีอะไรพูดตรงนี้นะผมไม่ค่อยชอบลับหลังเท่าไหร่อ่ะขอตรงนี้ให้จบเลยดีกว่า
ครับผม
ไม่มีลับหลังแน่นอนครับลุง
มีอยู่แล้วมึงอย่าพูดเลยว่าไม่มีมีอยู่แล้ว กูเจอมาอีกแก๊งไรไอ้เหี้ย
ไม่มีครับพวกผมแบบอยากจบด้วยดีครับ
มึงคนเดียวหรือเปล่าที่มึงพูดอ่ะไอ้เหี้ย
อยากจบด้วยดีมึงไม่ทำแบบนี้หรอกไอ้สัตว์ ก็ตอนแรกพี่หัวขอไอ้เหี้ย
แล้วก็
ไม่เอาสัก
จำนวนคนแต่ละวันพวกผมมันไม่พร้อมหลายๆอย่างนะครับ
พูดทำไมจะเล่นสุด กูยังรับผิดชอบคำพูดพวกกูเลยมึงไม่เห็นรับผิดชอบคำพูดพวกมึงบ้างวะ
แล้วจะเอาไงครับแล้วจะเอาไงอ่ะอันนี้ผมขอถามว่าคุณผมมี25คุณเกินมาอันนี้ผมขอแบบอยากรู้ พวกคุณหน่อยว่าคุณจะเอาไงอ่ะ อันนี้อยากรู้เฉย อันนี้แค่อยากรู้นะครับ เราควรจะจบแบบไหนดี
ลุงเรียกมาเลยก็ได้ครับ
ไม่ผมอยากรู้ความคิดพวกคุณเฉยๆครับ
คือคนที่เกิดมาผมก็ต้องขอโทษนะครับแต่ผมไม่รู้จะรับผิดชอบยังไงอ่ะ
คุณว่ามาดีกว่าว่าคุณอยากจบแบบไหนอ่ะผมนั่งรอ
ผมอยากจบแบบดีๆครับ
อ่ะเราจบดีอยู่แล้วเราไม่มีอะไรอยู่แล้วถ้ามันจบกันนะมันก็จบได้ดีแหละครับแต่ว่าผมอยากรู้เฉยๆไง ลองคุยกันก่อนก็ได้มั้งคุยกันก่อนก็ได้ผมให้คุยกันก่อนก็ได้
เอาไง
อันนี้ผมให้คุณเลือกเลยครับ
เอาไง คนเดียว
สี่
เขาบอก3-4 คนเลย
สี่คน
สี่คนไม่รู้
พี่จอร์จพี่เอก
เขาบอกเขานับได้28
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเอาตีไปประมาณ2 คนนะบอกไป2 คนแต่เมื่อกี้บอกเขาไปแล้วแค่คนเดียวก็คือคนเดียวแหละเดี๋ยวหาว่าแบบผิดคำพูดอีก
ไม่เอารับหลังนะครับ
เปิดเสียงคุยไปเลยพี่
ดังๆตรงนี้
ตรงเลยผมรับได้ผมรับได้
รับได้หมดทุกคำมึงจะด่าเหี้ยอะไรได้หมดอะ
เอาไงอะ ก็บอก
เขาจบบวกเงินไป เขาจะบวกเงินไป
อะไรนะ
มันดูไอ้นี่ไปป่ะพี่
ด่าผมอยู่แล้วพวกเหี้ยเนี่ย
ไม่
คนละล้าน ป่ะ
เออไปผ่านไปเถอะไม่เป็นไรไปผ่านไป
ไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูได้ยินไก่แจ็คเต็มเลยฮะพร้อมกันด้วย แจ็คบอกมาขอโทษตรงกูตรงนี้
มัน23 คน
เอางี้ไหมครับลุง
ไปแล้ว
พวกผมคืนบัตรประกันให้ลุงได้ไหมครับ
ไม่เอา
บัตรมีเยอะดิรวยดิ
เยอะรวย
เหลือเลยบัตรพวกกู
ล้านไม่พี่งั้นอ่ะ
นี่ก็ไม่รู้จะชดใช้ยังไงครับลุง ให้ผมชดใช้ไงคนละล้านไหมครับ
มีคน
ชดใช้เหรอ
ใช่ครับที่คนเกินนะครับ
กูจะให้มึงกูเล่นมึงน้อยๆด้วยซ้ำมึงรู้ป่ะตอนแรกอ่ะเฮียแบบกูจะไม่เอาอะไรมึงเลยด้วยถ้ามึงเล่นแบบตามที่มึงพูดที่หัวหน้าแก๊งมึงพูดอะว่าเอ้ยมึงจะเล่นสุกกูเอ้ยเล่นสุดกูจะแบบเอ้ยสนุกว่ะเล่นกับซาเวจแม่งสนุกว่ะ มึงปล่อยกูแบบเนี้ยมึงใจเขาใจเราดิ ทำอะไร
เอาจริงๆนะผมเข้ามาไฟท์อ่ะผมมีกันประมาณ15 คนหลายๆคนติดคุกผมยังมาเล่นกับพวกคุณเลยนะ ผมไม่ได้คิดที่จะเล่นเอาชนะพวกคุณแม้แต่ครั้งเดียวด้วยนะครับ
เออได้เลยเออได้เต็มที่เลยถ้ามึง25 คนอ่ะไม่มีร้องแบบนี้แน่นอน จริงๆเว้ย
เอาจริงๆผมมีน้อยผมมีเยอะผมก็บุกประมาณนั้นแหละผมขึ้นบ้านคุณเห็นไหมผมขึ้นบ้านคุณมาสองคนผมก็ยังตีพวกคุณเลยนะ
เอาจริงผมเล่นกับ JK ผมก็คิดว่าไม่ไหวอยู่แล้วครับ แต่ที่เล่นนั่นคือพวกผมเอาประสบการณ์นะครับ รู้อยู่แล้วครับว่ายังไงก็ไม่ไหว
ถ้ามึงบอกประสบการณ์มึงไม่ได้หรอกตอนเนี้ยที่มึงตีอะ ถ้ามึงเล่นกันอยู่แต่แค่เนี้ยแบบไอ้ วันไฟหนึ่งแล้วก็ไปดีกว่า5 ทุ่มไปละเหี้ยตี 1ไปดีกว่า ไม่บุกดีกว่า ชนดีกว่ากลางเมืองไม่เอาดีกว่า
บอกเขาไปเลยว่าเรา
ไม่ได้อะไรหรอก
หลายอย่าง
อย่าพูดว่าได้เลยมันไม่ได้อะไรหรอก
งานด้วย มา
แก๊งตอนนี้แก๊งคุณไปตีแก๊งอื่นแล้วแก๊งอื่นเขาหนีอะคุณรู้สึกไงอะ
เบื่อปะเบื่อปะ
เข้าใจอยู่ครับเข้าใจอยู่ครับ
แล้วใจเขาใจเราอะอยู่ตรงไหนอะ มีความแฟร์ให้พวกผมปะ
ตรงนั้นก็ขอโทษด้วยครับ
มีน้ำใจนักกีฬาปะ
กลางร่มกูมองไม่เห็นไอ้สัตว์มึงแดดมามั้งไอ้เหี้ย เหี้ยเลียจังเลยตอนนี้ไอ้สัตว์
คุณยังเบื่อแล้วพวกคุณคิดว่าผมไม่เบื่อเหรอ ความแฟร์ผมมีให้คุณแบบตลอดเว้ย จะเข้ามาสองคนผมก็เข้ามาเล่นให้ด้วย
อืม
คิดแบบผมผิดหวัง อยู่นะกับซาเวตอะ ถ้าถามผมอะความรู้สึกผมผิดหวังอยู่ เพราะผมอาจจะหวังสูงเกินไปไงว่าเอ้ยคุณแม่งจะ น่าจะมันกว่าเนี้ย
เอาจริงๆนะเรื่องคุณตีคุณรู้อยู่แล้วแต่แรกว่าคุณจะแพ้อ่ะโอเคผมก็มองอย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่าคุณก็เพิ่งมาประเทศใช่ไหมล่ะ รถประมูลก็ยังไม่มีอันนี้เข้าใจแต่คุณแบบอยากเรียนรู้ประสบการณ์อ่ะคุณบอกว่าเล่นสุดคุณหายไปทุกรอบเลยครับ ผมมารอกันอย่างเงี้ย บางแก๊งตีผมตั้งแต่บ่ายหนึ่งเลยนะยาวเลยน่ะ บ้านผมเละยิ่งกว่าขี้อ่ะตอนตี 3อ่ะกับโคอีอ่ะ อันนั้นน่ะเรียกเอาประสบการณ์จริงครับกับ LK เงี้ยอันเนี้ยก็เรียกว่าเอาประสบการณ์เหมือนกัน ตีไม่หนี
ถ้าคุณไปกดแก๊งที่อ่อนกว่าคุณอะแล้วเขาหนีแบบเนี้ยคุณก็ไม่โอเคหรอก ใช่ปะ
ครับ
คุณรู้คุณจะแพ้ตั้งแต่แรกอะคุณก็สู้แม่งไปเลยเอาแบบเอาให้สุดอะ
เออสนุกสนุกอ่ะ
อย่างเงี้ยมันเรียกได้ใจเว้ยไอ้เหี้ยกูแบบกูจะชอบพวกมึงมากเลย
มีแต่คุณชื่นชมคุณอ่ะถ้าคุณเล่นแบบ ถ้ารู้ว่าแพ้อะใส่สุดพลังไปเลยอ่ะไอ้เหี้ยตายก็ตายวะ
แต่คิดเยอะอะ สู้ได้เท่าที่สู้อะแต่ไม่ใช่มันเป็นแบบนี้เว้ย นี่เราเคยเจอกันครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
กับแก๊งอื่นคุณก็ไป บ้านเขาไปเล่นกันปกติทำไมคุณไม่ทำแบบนั้นกับพวกผมบ้างอะ
ไปพวกเราสู้ไม่ไหว
คือทุกวันเนี้ยคนมันยังมากันไม่พร้อมเลยครับ แล้วยิ่งกับเล่น JK แล้วยิ่งเอออย่างเงี้ยครับ
ไม่เกี่ยวหรอกครับ คุณโดนอุ้มโดนเยอะอะไรแล้วคุณแบบว่าไม่อยากเล่นอ่ะ
รีเซ็ต รีเซ็ตกันไม่ได้เลยครับ คือแบบพวกผม reset กันไม่ได้เลยครับ
ไม่มีนะมีแต่บัตรประกันปะ
ใช่ครับใช่
เออไม่มีใครวุฒิหายเลยนะแล้วบอก reset ไม่ได้เนี่ยนะ
เพราะว่าเพราะว่าแก๊งผมคนใหม่มันเยอะด้วยครับ
กูหาย
หัวหน้าแก๊งไม่อยู่เหรอครับไอเอกอะ
มีหายมีหายไอ้มาร์ทกูหาย
มันจะไล่ไอ้เฮียเอ็กออกอีกแล้ว
ไปพวกกูถาม
ไม่อยู่ครับ
มั้งไอสัตว์กูว่า
หัวหน้าแก๊งยังไม่อยู่เลยครับตอนเนี้ย
ให้การเล่นของคุณมันเหมือนการใช้ชีวิตปกติประจำวันที่คุณทำอะ ไม่ต้องนัดกันไม่ต้องแบบเตรียมกันว่าเอ้ยจะเข้าจะออกนะ
เวลาผมตีใครผมก็ใช้ชีวิตประจำวันของแต่ละคนนะ
แบบ
แต่เวลา full time ที่สุดจะคือตอนผมมาประมาณ3 ทุ่มถึง4 ทุ่ม
อะไรที่มันเป็นธรรมชาติหรือไม่เป็นธรรมชาติเราดูออกอะเข้าใจปะ พยายามที่ไปฝืนมันอะ
อ่ะอย่างนี้ดีกว่าสมมติยกตัวอย่างขึ้นอ่ะสมมติแก๊งคุณอ่ะฟาร์มกันถึงตี 5ทุกวันอ่ะแล้วแบบพอเริ่ม story อ่ะคุณหายไปแต่เที่ยงคืนอ่ะคุณว่าผิดปกติปะ feel ประมาณนั้นอ่ะ
ผ่านมาแค่4 วันเองปะเอ้ยกี่วันวะ6 วัน5 วัน6 วัน เริ่มวันไหนวันที่5ปะ7 วันพอดี คุณหายไปแล้วแบบหายไปตอนตี 1ประมาณ4 วัน คุณสนุกเหรอวะผมถามจริง อันนี้สนุกกันปะที่เล่นเนี่ย
พวกผมก็ไม่สนุกครับเอาจริงๆแล้วอ่ะแบบบางทีแบบคนมันไม่มาครับคนมันไม่มาด้วยครับ
เพราะว่าอะไรครับ
เรื่องคนด้วยครับคนมันไม่มาด้วยครับ
มีแบบผมว่ามีอยู่แล้วคนที่แบบอยากเข้ามาเล่นอ่ะแต่ว่ามันก็กลัวแบบไอ้ยโดนอุ้มโดนอะไรนู่นนี่นั่นแบบไอ้ยบอสสั่ง หรือว่าใครในแก๊งสั่งว่าไม่ต้องเข้าก็ไม่ต้องเข้าอะไรเงี้ย
ไม่อันนั้นไม่มีใครสั่งครับ
ก็คือไม่เข้าแล้วมึงเข้ามาพร้อมกันได้ไงวะวันหนึ่งอ่ะ
เฮียเฮียเฮียเงียบไปเฮียเงียบไป
ไม่มีใครสั่งจริงเหรอ
อะไรวะอะไรของพี่อ่ะ
เฮียเงียบไปเดี๋ยวค่อยพูด
ไอเบ
อันนี้พูดกันตรงๆเลยเราไม่อะไรกันหรอกจริงๆอ่ะผมไม่ได้กดเกลียดพวกคุณหรอกครับผมว่าการที่คุณบัฟหรือว่าอะไรแม่งทำให้ผมสนุกนะ
แต่มึงด่ากูมันมากเลยนะรู้ป่ะสิ่งที่กูชอบอย่างเดียวคือมึงด่ากูมันมากเลย
ใช่ผมชอบการที่โดนด่าสนุกคุณจะบัฟมาเหอะไอ้กงไอ้แก่หรือว่าอะไรแต่อย่าด่าพ่อแล้วแม่กันก็พออยู่ในกรอบเขตของเกมอ่ะสนุกผมชอบนะเล่นกับพวกคุณคุณด่ามันเดียว คุณด่าทีเท่ากับสร้างเสียงหัวเราะให้ผมนะรู้ป่ะ
นั่งหัวเราะเลยไม่มีเสียงเลยอะนั่งหัวเราะ
เอาจริงครับลุงพวกผมก็อยากเล่นนะครับแต่คนมันไม่ไหวจริงครับลุง
มึงไม่มึงฝ่อตั้งแต่แรกเปล่าหัวหน้ามึงฝ่อเองเปล่าที่มึงบอกไม่ไหวอ่ะพวกกูก็เป็นคนเหมือนมึงกูก็กดคีย์บอร์ด
ส่วนมากครึ่งแก๊งครับครึ่งแก๊งก็คือคนใหม่หมดเลยครับตอนเนี้ย
กดเมาส์เหมือนกัน มันไม่เกี่ยวหรอก คนใหม่กูก็พูดได้กูก็มีคนใหม่เต็มเลยเนี่ย คนใหม่กูครึ่งแก๊งเลยตอนเนี้ย
อยากได้ประสบการณ์ไม่ใช่หรอน้อง
อันนี้คือคำแนะนำนะครับอันนี้คือคำแนะนำที่ มอบให้ได้
ครับ
เอาจริงๆอ่ะมันจบไปแล้วผมก็ไม่ได้อยากต่อหรอกแต่แบบขอครั้งหน้าขอสนุกหน่อยแล้วกันครั้งหน้าแล้วกัน
ขอรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายที่กูจะเห็นมึงในสภาพนี้ได้ปะตีแก๊งอื่นกูขอให้มึงเล่นแบบเป็นตัวเองได้ปะ
ได้ครับ
เป็นตัวของตัวเองอ่ะ แบบปกติอ่ะธรรมชาติอ่ะ
เขาบอกจะให้เรา คนละล้านใช่ไหมคุณมีเท่าไหร่นะ29คนก็29ล้าน
ไม่ใช่ครับผมหมายถึงคนเกินครับลุง
เอาคนเกินเหรอ
ใช่ครับคนเกิน
4 ล้านอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
แต่ล้านเดียวดิเขาบอกเขามี26
ถ้ามึงเล่นสุดกูจะไม่คาใจอะไรขนาดนี้เลยนะกูก็คาใจว่าแบบว่าไม่ใช่ มันแบบ ครึ่งครึ่งกลางๆอะกับซาเวจมันก็จะสุดก็ไม่สุด อะไรก็ไม่รู้ปวดหัวชิบหาย
เดี๋ยวผมขอ reset คนก่อนนะครับ ครั้งหน้าผมใส่สุดแน่นอนครับ
ถ้าข้างหน้าเจอกัน เราปลด limit ทุกอย่าง
ไอ้แก๊งเรามีแค่นี้เหรอวะเรียกคนอื่นมาด้วยดิ
โอเคปะ
ได้บอกไปพี่
ได้ครับ
ตำรวจหมอตั้งแต่เริ่มเลยวันแรก
ใช่ครับ
ได้ครับได้ครับ
บอกเขาไปว่า
เอางี้ดีกว่า
หมอตำรวจแต่ขอไม่ย้ำได้ไหม
ไฟสุดท้ายปิดเกมแล้วกัน เอางี้ผมคิดคุณแค่5 ล้าน5 ล้านถ้าคุณชนะไฟได้อ่ะ ยกไปเลย จบ
คนมันเหลือ
รอบนึงแล้วกัน
คนมันเหลือแค่นี้แล้วครับลุง
10 คน
อย่าคัดมันเท่ากัน เอาไหมมันสักรอบไป
แอบเสียดายจริงไอ้เหี้ยเนี่ย
นี่เหลือแค่นี้ครับลุง
เหลือแค่นี้ครับ
ได้เดี๋ยวคัดเอาเท่าๆกัน
แล้วของพวกผมไม่มีอะลุง พวกเกาะอะไรเงี้ยครับ
สนามบินเลซ้ายไหมครับ
คือที่ชุบกับเกาะมันแบบไม่มีแล้วครับลุงจริงๆแล้วอ่ะ มันหมดกันทุกอย่างแล้วครับ
งั้นก็ผัดไหมอาวุธผัดกันดีกว่าไหมสนุกสนุกปิดฉากไหม ผัดดีกว่าเอาแค่ยาเขียวพอไหม เอาผัด
หมัดไปพี่มัดหมัด
กัน
หมัดได้ไหมครับ
เล่น
หมัดได้ไหมครับ
ขอไปเตรียมของก่อน
พวกมึงจะกองโจมตีนะดิ
เล่นได้ขอเตรียมของก่อนบอกก่อน
ที่คิดว่ามันไม่ได้อยู่แล้วอ่ะอย่าเลยมั่นใจ
ขอ reset ของเล่นอาวุธไปเลย
อาวุธแหละ
ของก่อน
หมัดเชื่อผมหมัด
หัวหมัดหัวหมัด
ไม่เอาหมัด
หมัดหมัด
ที่อะไรเขาบอกอยู่ว่าอาวุธ
อาจจะอาวุธไม่ถนัดหรือเปล่าลุง
หมัดล้วน
หมัดก็ได้หมัดก็ได้
ได้ยินกูว่าได้ยิน
ไอ้คนพูดที่มันติดคุกนี่มันซีโซพูดนะไหมไอ้เหี้ยเนี่ย
มันพูดไปเรื่อยอ่ะ
ไม่ได้ยินกวนเหรอ
เฮ้ยมึงจะแย่งกันพูด
หมัดก็ได้12 12เจอเลย
มึงเอาจริงเหรอหมัดอ่ะมึงมีอาวุธมึงไม่อยากเล่นอาวุธเหรอ
ได้ครับลุง
แพ้
แต่ขอเวลา reset ของหน่อยได้ไหมครับ
ได้เจอเลยเบลก็ได้ สนุกสนุกไป
พี่จุฬาเป็นไร
ไว้เจอกันรอบหน้า
โอเคครับลุง
ฉันมิตรกันหน่อยดีกว่า
กระซิบได้ไหมคะสวย